เดี๋ยวออกได้ไหม ออกไม่ได้อย่าผิดอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อันตราย
น้องก็ขอพี่อันนี้ ป๊าป๊า ไปช่วยจับหน่อย เผื่อมันตั้งตอนน หยุด ช่วยจับตัวนี้หน่อยได้ไหม
เสือมันแตงคืออะไร
เดี๋ยวมันพอแรงๆมันจะแตง
เนี่ย
ใช่ แล้วก็ นี่น้องนั่งก็